อ้วน เธอเคยกินเนื้อกวางไหม เนื้อกวางทอดเอาไหม ฮะ โอเค เรากินเนื้อกวางกัน เราจะทำเนื้อกวาง อันนี้ดูได้มาเมื่อ 2 วันก่อน ปิดไว้ เนื้อกวางกิโลละ 400 ใช่ไหม นี่ค่ะ เราจะปรุงด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันงา กระเทียมดับกลิ่นนะคะ ใส่กระเทียม ตั้งน้ำมัน นี่คือเนื้อกวางสีแดงเข้มเวอร์ อร่อย เนี่ย เหมือนเนื้อแดดเดียวเลย หอม อร่อยนะ สุกเร็วด้วย เนื้อกวางนะคะ กินเผินๆ ก็เหมือนเนื้อวัว เราทำน้ำพริกเอง ตำพริก กระเทียม น้ำปลา มะนาว แค่นี้แหละค่ะ